นายสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ลงพื้นที่อบต.กระจิว อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา kick off โครงการโดรนคนละครึ่ง plus สู่สมาร์ทฟาร์มมิ่ง มีผู้บริหารอว.และเกษตรกรกว่า 300 คนเข้าร่วม พร้อมจัดแสดงโดรนชนิดต่างๆ และนิทรรศการ โดยมีเกษตรกรให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก โครงการนี้ช่วยเกษตรกรลดต้นทุนเพิ่มรายได้ประหยัดเวลาและแรงงาน เช่นการหว่านเมล็ดใส่ปุ๋ยและพ่นสารเคมี พร้อมลดความเสี่ยงต่อสุขภาพจากการสัมผัสสารเคมีโดยตรง โดยนำร่อง 3 จังหวัดได้แก่พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง และปทุมธานี ครอบคลุมกว่า 100,000 ไร่ คาดว่าจะช่วยเกษตรกรไม่น้อยกว่า 3,300 ราย อว.ช่วยสนับสนุนค่าใช้บริการโดรน 40 บาทต่อไร่ ให้กับเกษตรกรที่มีนารายละไม่เกิน 30 ไร่ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของนาหรือผู้เช่า ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2569